ป่าเห็ด มาเก็บเห็ด มันอีกปีหน้านี่ใหญ่คักแล้วนี่
ออกเบิดแล้วยังเขาจะเลี้ยงนะเนี่ยบอก แต่อยู่มุมพุ่นออกแล้วเขาเจอเก็บล่ะ
เออตั้งคน
มันตายแล้วเนี่ยท่านมาสามมันบ่ได้มาเบิ่งกัน มีหัดกระต่ายอยู่นี่แถวนี้
กระต่าย
ติดเบี้ย
มันบ่มีคนหากินคือสมัยก่อนเนาะ
อันนั้นนี่เอาดิ
เออ
เก็บเห็ด
เออ
โอ้ยแจ็ควันเฮาคนละเฮ็ดได้ออก
โอ้ กอไผ่
นี่นี่นี่ หญ้านี่
โอ้ เจ็บเนี่ย
เนี่ย ที่กางเกงอ่ะ
เจ็บ กอไผ่นี่ของเขาบ่เนี่ย
อยู่แดนฝั่งนี้แสดงห้อง อยู่ฝั่งพุ่นห้องเขา
เออ มันติดที่ผู้ใด
ติดที่ผู้ใดเขาก็ได้ขายก็แปลง แล้วนี่มันยาวไปติดถนนเส้นบ้านหนองโก
เออ ที่ตัวก่อนที่แปลงนี่ของผู้ใด
เขายี่ล้าน
นี่ล้าน เออ
อันนี้ตุน เดี๋ยวเขาจะเก็บอะ
เออ เขาก็จะเก็บ
เดี๋ยวออกเองเขามีนี่แบบนี้นี่
เขาเจ้าเคลียร์ นี่เขาเจ้าเคลียร์หาจนเปลี่ยน
ต้นมะม่วงป่า
เออ หมด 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 หมด
เห็นบ่
เออ โอ้ เขาเจ้าเคลียร์หาจนเปลี่ยน แต่แล้วมันออกอยู่
เป็นไอ้ที่จะออกอีกนี่
เดี๋ยวเคลียร์ นี่เขาก็เจ้าเคลียร์จนเปลี่ยนเบิด เคลียร์หา
หนาก่อน ปี 2 ปีแล้ว
มันต้องออกหลาย เห็นเขาบอกกล้องห้วยไร่มันเฮ็ด โอ้
แล้วนี่ก็หลงเลย ทางเขาว่ามันใหญ่เบิด
เออ แม่น สวนยาง ต้นยางนา
ไม่ได้ขาวแต่ดิเห็ดอะไรก็เห็ดยูคาสิ
เออ
มันออกเสื้อบ่เจ็บเอา พ่อเสือไว้เจ็บมาเลย เอาป้า เรื่องเราบางงาน
ระวังมดกัดนะลูก
ไอ้ล่ะ
อืม
เจ้าของคนที่ คือว่ามันหั่งหะคือเฮ็ดจังสิขึ้นดีตัว
แม่น
ปลูกป้าไว้
มันมีคนเบิ่ง เฮ็ดไว้ก็เฮ็ดไว้เขาเจ้า
นี่เฮ็ดอันนี้
โอ้
กินได้เด้อนี่เฮ็ดอยู่ข้างขาว
อ๋อเนี่ย พ่อดอกหนึ่งแล้ว มื้อนี้มันทันใหญ่ไปไหนเนาะมันต้นบ่เสมอกันว่ะ
บ่ มันมักกัน มีเหี่ยวแหง่เหี่ยวทิ้งต้นอันนี้อยู่กลางๆก็บ่ค่อยใหญ่อันนี้ปลูกไว้กับต้นไม้อย่างอื่นมันได้ขึ้นดี
เบียด
เออ ต้นกระโดน
โอ้นี่
ที่บ่เขาตัดออก เป็นทั้งหญ้านี่
เหยียบกระเจ็บ
เดี๋ยวบ่ใส่รองเท้านี่โอ้ย
บรรยากาศทุ่งนาครับ สวน ปลาเห็ดแล้วครับเนี่ย <coughs> เพาะเสื้อแล้วแต่ว่าท่านขึ้น โอ้จักร้อยต้นอยู่นี่ไอ้
หลายเยอะเท่าไหร่บุปลูกกันมันจักร้อย ก็เอาบ่นับเลย ไปตามก็จะเห็นปีกายนะ
ฮะ
เมื่อ3 ปีกายนะ
ฮะ
น้อยๆนะ
อือ
เอาตามไว้
มดกัด
อยู่ใกล้ๆต้นไม้นี่มันใหญ่เร็ว
แมนมันหงำ
มันสิมักไม้บ่เดี๋ยวมักงูมักทิ้ง
เออ มันจะดันตัวเองขึ้น
เออยังปลูกไว้เดินๆอยู่บ่ค่อยขึ้น
เนี่ย จังกรอบๆเนี่ยขึ้นใหญ่
เนี่ยนี่มีเจ้าปลูกให้ต้นอื่นไว้นี่ มันใหญ่เร็ว
กล้วยก็มีตัวนี้
หมกเคียงไง ต้นหมกเคียงไว้แต่ต้ม
ต้นหมกเคียง
ต้มเลย เดี๋ยวยังเดี๋ยวพี่น้องเอาเบิดย้ำนั่น
เออ
ไปทำของ แต่นี่เขาก็ได้ขายตัว
ไอ้เนี่ยของผู้ใด
ของหมดของผู้ใดให้ของก่อนเขาซื้อไว้
อ่ะ
6 ไร่เขาจะไป ไม่ถามเนี่ยเลย โอ้ยจะเอาไปเฮ็ดหยังซะดอก เดี๋ยวรถออกมาก่อน
เดี๋ยวเพิ่นรถออกมา <coughs> นี่ต้นบักเข่งกำลังเป็นหมาก <coughs> ตัวนี้ 4 ไร่ครับ มันกำลังขึ้น แต่สมัยเป็นเด็กน้อยพ่อมาเคยฮะเลี้ยงควายเลี้ยงควาย <coughs> แต่เดี๋ยวนี้มันจำอะไรละ เจ้ามา สวนยาง บ่ทันคนครับ ก็จะเอาเก็บเบิดก่อน มีแต่รอยเคลียร์ เห็ดออก โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ